ค่ะคุณผู้ชมคะและขณะนี้นะคะดิฉันก็นั่งอยู่ในบรรยากาศสวยๆค่ะภายในโรงแรมนูโวซิตี้แห่งนี้นะคะและวันนี้ค่ะผู้ที่จะให้เกียรติมาให้ข้อมูลกับเรานะคะก็คือคุณพนิดานานาเจ้าของโรงแรมนูโวซิตี้ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะวันนี้ที่ให้เกียรติกับทางรายการของเรา
ยินดีค่ะ
นะคะค่ะเห็นบรรยากาศแล้วสวยมากเลยนะคะไม่น่าเชื่อเลยว่าจะอยู่ในสถานที่ในกรุงเทพแห่งนี้
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
นะคะค่ะอยากทราบเลยค่ะว่าทางโรงแรมนูโวซิตี้เนี่ยได้ดำเนินกิจการมีประวัติความเป็นมายังไงคะ
ค่ะ ค่ะก็อัสสลามุอะลัยกุมเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์นะคะขอบคุณ แล้วก็สวัสดี ผู้ชมทุกท่านนะคะก็อย่างที่ทราบก็คือถ้าเอ่ยถึง
ค่ะ
โรงแรมในเกาะ
ค่ะ
รัตนโกสินทร์นะคะส่วนใหญ่ลูกค้ามุสลิมส่วนใหญ่เนี่ยจะนึกถึงโรงแรม
ค่ะ
New
อื ม
World City เป็นอันดับแรกนะคะโรงแรม
ค่ะ
New World City นี่เป็นโรงแรมที่เปิดตัวมา10กว่าปีแล้วนะคะก็รองรับ ลูกค้าทั่วๆไปนะคะในส่วนที่เป็นลูกค้ามุสลิมและก็ศาสนิกอื่นนะคะ
ค่ะ
โรงแรม New World City นี่เป็นโรงแรมที่ ดูแลลูกค้าที่เป็นชาวต่างชาติ
ค่ะ
พวกนักท่องเที่ยวนะคะในขณะเดียวกันคนไทยเนี่ยก็เป็นระดับข้าราชการ
ค่ะ
นะคะที่ อยู่ใกล้ ในส่วนที่ต้องการจะมาประชุมสัมมนาในส่วนของกระทรวงทบวงกรมต่างๆนะคะเพราะว่าแอเรียนี้เนี่ยถือว่าเป็นย่านที่เป็นข้าราชการ
ค่ะ ค่ะ
นะคะจะมี ข้าราชการที่อาจจะเป็นเทศบาลอบต.นะคะก็มาขึ้นมาจากต่างจังหวัดมาประชุมสัมมนา
ค่ะ
นะคะโรงแรม New World City ก็ถือว่าเป็นโรงแรมที่ ดูแลและก็เป็นกลุ่มเป้าหมายที่ถือว่าดูแลย่านข้าราชการและก็ลูกค้าทั่วๆไปนะคะทีนี้
ค่ะ
เราก็ตระหนักว่าในส่วน area รัตนโกสินทร์เนี่ยก็ยังถือว่ายังมี
ค่ะ
องค์กรต่างประเทศนะคะยังมีหน่วยงานอีกหลายหน่วยงานนะคะซึ่งมีลูกค้านักท่องเที่ยวแล้วก็เป็นข้าราชการ
อืม ค่ะ ค่ะ
ต่างประเทศนะคะ
ค่ะ
เป็นข้าราชการแล้วก็เป็นแขกที่มาประชุมสัมมนานะคะ
ใช่ค่ะ
ต้องการห้องพักระดับที่หรูขึ้นนะคะ
ค่ะ อืม
ซึ่งเราสังเกตเห็นว่าในเกาะรัตนโกสินทร์เนี่ยไม่มีโรงแรมระดับ4ดาวเลย
ใช่ค่ะย่านนี้จะแทบไม่มีเลยนะคะค่ะ
ไม่มีนะคะ ก็เลยเป็นจุดที่ทำให้เรามองเห็นช่องทางการตลาด
ค่ะ
อีกช่องทางหนึ่งนะคะก็เลยทำให้เราเปิดโรงแรมขึ้นใหม่อีกโรงแรมหนึ่ง
ค่ะ
นะคะควบขนานไปกับโรงแรมเดิมนะคะใช้ชื่อว่าโรงแรมนูโวซิตี้นะคะ
อืม ค่ะ
ก็เปิดทำการไปเมื่อเดือนมกราคมปีที่แล้ว
ค่ะ
นะคะอันนี้นี่ก็ถือว่าเป็นโรงแรมซึ่ง ตอบโจทย์นะคะแล้วก็ กลุ่มในส่วนที่เป็นกลุ่มเป้าหมายซึ่งเป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างประเทศ
ค่ะ
นะคะที่มาท่องเที่ยวทั่วๆไปในขณะเดียวกันก็เป็นกลุ่มข้าราชการต่างชาติที่ต้องการความหรูหราอีกระดับหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะก็เลยเป็นที่มาที่ทำให้เปิดโรงแรมใหม่ขึ้นมา
อืมค่ะก็เรียกได้ว่าถึงแม้ว่าจะเพิ่งเปิดบริการเมื่อปีที่แล้วนะคะแต่ว่าด้วยศักยภาพที่มีอยู่เนี่ยก็เห็นได้เลยว่าไม่ธรรมดาเลยนะคะโรงแรมเองก็มีขนาดใหญ่แล้วก็มีลูกค้าเข้ามาพักอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะค่ะลูกค้าหลักๆส่วนใหญ่ของเราเนี่ยจะเป็นกลุ่มเป้าหมายเป็นใครคะ
ปัจจุบันตั้งแต่เปิดตัวโรงแรมนูโวซิตี้นะคะเป็นโรงแรมใหม่เนี่ยก็ถือว่าได้รับผลตอบแทนผลตอบรับที่ดีมากนะคะทั้งที่เป็นชาวต่างชาติเองนะคะที่ต้องการ
ค่ะ ค่ะ
ความสะดวกสบายนะคะ ในขณะเดียวกันคนไทยเองก็ถือว่า ต้อนรับโรงแรมปัจจุบันนี้ถือว่าโรงแรมนูโวซิตี้เนี่ย
อืม ค่ะ
ได้รับเสียงตอบรับดีกว่าโรงแรมเดิมด้วยซ้ำนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อืมแล้วก็กลุ่มถ้าเกิดแบ่งสัดส่วนลูกค้าเนี่ยเราเป็นต่างชาติกี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็เป็นคนไทยกี่เปอร์เซ็นต์คะ
ชาวต่างชาติเนี่ยถือว่ามากกว่านะคะเพราะถือว่า
ค่ะ
ย่านนี้เนี่ยเป็นย่านที่เป็น แหล่งท่องเที่ยวซึ่งเป็นถือว่าเป็นโรงแรมใจกลางเมืองนะคะเพราะฉะนั้นแหล่งนี้เนี่ยเราจะมีนักท่องเที่ยวซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นยุโรปนะคะชาวยุโรปถึง 60% นะคะนักท่องเที่ยวถือว่า
ค่ะ ค่ะ ยุโรป ค่ะ
60% ส่วนข้าราชการไทยแล้วก็อาจจะเป็นคนไทยต่างๆที่มาพักจากต่างจังหวัดขึ้นมา
ค่ะ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนต่างประมาณ 30% นะคะอีก
ค่ะ
10% ก็ถือว่าเป็นทั่วๆไปที่ไม่ใช่ชาวยุโรปนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็เรียกได้ว่าเฉลี่ยกันไปนะคะในสำหรับกลุ่มลูกค้าเป้าหมายนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะบริการของเราค่ะทางโรงแรมเรามีบริการใดรองรับนักท่องเที่ยวบ้างคะ
ถ้าพูดถึง ลูกค้าที่เป็นมุสลิมนะคะอันนี้ถือว่ามีความมั่นใจ 100% เพราะว่าอย่างที่เรียนเราประกาศตัวชัดเจนว่าเราเป็นโรงแรมฮาลาลนะคะทั้งเจ้าของเองและผู้บริหารส่วนใหญ่แม้กระทั่งพนักงานนะคะครึ่งต่อครึ่งเนี่ยก็ถือว่าเป็นพนักงานมุสลิม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะสำหรับความมั่นใจของความเป็นมุสลิมเนี่ย 100% นะคะ เรา ฮาลาลทั้งห้องพักและก็ อาหารนะคะเราไม่มีเสิร์ฟแอลกอฮอล์ทุกชนิด
ค่ะ ค่ะ
ในขณะเดียวกันก็ในส่วนที่เป็นห้องพักเนี่ยเรามี กำหนดการกำหนดทิศกิบลัตเพื่อให้
อืม
ลูกค้าที่เป็นมุสลิมสามารถอาละหมาดได้ด้วยความสบายใจเรามีห้องละหมาดรวมนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้คือส่วนที่เป็นมุสลิมนะคะ
ค่ะ
ส่วนศาสนิกอื่นนะคะในส่วนที่เป็นของนักท่องเที่ยวนะคะเราก็คือมี
ค่ะ
การมาตรฐานของการบริการของความเป็นโรงแรมเนี่ยถือว่า เราใช้มาตรฐานสากลทั่วๆไป
อืมค่ะ
นะคะ เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวที่มาเนี่ยไม่ได้รู้สึกว่า มาพักโรงแรมมุสลิมความรู้สึกของเขาก็คือมาพักโรงแรมหนึ่งโรงแรม
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งไม่ได้แตกต่างจากโรงแรมที่อื่นเลย ค่ะ
ค่ะมาตรฐานที่เราใช้อยู่นี่เป็นระดับกี่ดาวคะ
ของโรงแรมใหม่นะคะเราใช้มาตรฐานโรงแรมระดับ4ดาว
ค่ะ
นะคะตามมาตรฐาน สิ่งอำนวยความสะดวกทุกอย่างก็ถือว่าเราใช้มาตรฐานของโรงแรม4ดาวทั่วๆไปค่ะ
ค่ะอืมแล้วห้องพักล่ะคะเรามีห้องพักทั้งหมดกี่ห้องคะ
ห้องพักเรามีให้เลือกนะคะ3โดยหลักๆก็คือ3แบบด้วยกันนะคะ
ค่ะ
ห้องพักที่หรูที่สุดเราใช้ชื่อว่า Grand Suite
แกรนด์สวีท
ค่ะอันนี้ก็คือพื้นที่ทั้งหมด
ค่ะ
96 ตารางเมตรนะคะ
ค่ะ
อันนี้ถือว่าเป็นห้องที่ใหญ่สามารถพักได้ทั้งครอบครัวสำหรับครอบครัวที่มีพ่อแม่ลูก
ใหญ่นะคะ อืม
2-3 นะคะก็สามารถใช้ห้องนี้ได้นะคะภายในห้องนี้ก็มี
ค่ะ
อ่างอาบน้ำจากุซี่นะคะมี
ค่ะ
โซฟานั่งสบายเรียกว่าอยู่ได้ด้วยความสะดวกสบายทั้งครอบครัวนะคะ
ค่ะ
อันนี้เรามีห้องแบบนี้เนี่ย4ห้องด้วยกัน
ค่ะเหมือนอยู่บ้านเลยนะคะ
เหมือนอยู่บ้านค่ะค่ะความรู้สึกก็คือเหมือนอยู่บ้านนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ในขณะเดียวกันเนี่ยห้องพักระดับกลางนะคะห้องพักระดับกลางเราใช้ชื่อว่า Diplomat อันนี้ก็ขนาด38ตารางเมตรก็ถือว่าอยู่ได้สะดวกสบายเช่นกัน
ค่ะ อืม ค่ะก็ไม่เล็กนะคะ38 ตารางเมตรค่ะ
ไม่เล็ก ค่ะค่ะ แม้กระทั่งห้องที่ถือว่าธรรมดาที่สุดซึ่งเป็นห้อง deluxe ทั่วๆไปเนี่ยก็พื้นที่32ตารางเมตรนะคะ
อืมค่ะ
ก็ถือว่าในย่านโรงแรมระดับ
ค่ะ
ใน area นี้ก็ต้องถือว่าเป็นห้องพักที่อยู่ได้สบาย
ค่ะ
นะคะแล้วก็ในขณะเดียวกันสิ่งอำนวยความสะดวกทั่วๆไปนะคะก็ถือว่าเรามี ห้องเราใช้ดาดฟ้านะคะชั้นบนสุดของโรงแรมเนี่ยมีสระว่ายน้ำขนาดใหญ่นะคะเรามีห้องออกกำลังกายซึ่งถือว่ามีอุปกรณ์ที่มาตรฐานนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ในขณะเดียวกันเราก็มีสปาหรูนะคะก็ ถือว่าเป็นมาตรฐานที่ ลูกค้าพอใจในระดับที่
ค่ะ
เสมือนโรงแรมระดับ4ดาวทั่วๆไป
อืม
ค่ะ
ค่ะเท่าที่ฟังนี่เหมือนกับว่าเราเนี่ยจะเน้นในเรื่องของการที่ให้ลูกค้ารู้สึกว่าสบายเหมือนกับอยู่บ้านฟังจากขนาดห้องนี่
ใช่ค่ะ ค่ะ
ก็ไม่เล็กนะคะแม้กระทั่งว่าห้องที่เล็กที่สุดนะคะอันนี้ถือเป็นหนึ่งจุดขายของเราด้วยหรือเปล่าคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะแน่นอนค่ะอันนี้ก็ถือว่าถ้าพูดถึงโรงแรม
ค่ะ
ซึ่งมีถ้าจะพูดไปในย่านนี้เนี่ยมีโรงแรมเยอะนะคะโรงแรมเยอะมากแต่ว่า
ค่ะ
ด้วยความกว้างขวางของโรงแรมนูโวซิตี้ก็จะเป็นจุดขายที่สำคัญที่ทำให้ลูกค้าพอใจ
ค่ะ
ในขณะเดียวกันจุดขายของเราถ้าอย่างที่เรียนให้ทราบถ้าเป็นมุสลิมเนี่ยก็ถือว่ามั่นใจได้ 100%ถึงความฮาลาลนะคะส่วนศาสนิกอื่นก็ถือว่าจุดขายอีกจุดหนึ่งซึ่งเรามักจะได้รับคำชมเสมอนะคะก็คือความเป็นกันเองของพนักงานนะคะในขณะเดียวกันก็คือความใส่ใจในการบริการ
ค่ะ ค่ะคืออะไรคะ อืม ค่ะ ค่ะ
เราก็จะได้รับคำชมในส่วนนี้ซึ่งถือว่าเป็นจุดขายจุดหนึ่งของ Nuvo City ค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะนี่ก็สัมผัสได้ด้วยตัวเองเลยนะคะเมื่อกี้มาก็ได้รับการต้อนรับอย่างดีเลยตั้งแต่พนักงานรักษาความปลอดภัยด้านนอกจนกระทั่งมาถึงหน้าเคาน์เตอร์
ขอบคุณค่ะ
นะคะประทับใจมากเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะลูกค้าค่ะส่วนใหญ่ที่เขามาที่เราเนี่ยเขาทราบได้ยังไงคะเรามีกลยุทธ์ในการทำตลาดยังไงคะ
ก็อันนี้กลยุทธ์ในการทำการตลาดเราโฆษณาในส่วนที่เป็นเว็บไซต์ต่างๆนะคะในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ได้ไปออกบูธนะคะในส่วนของการตลาดในส่วนของ
ค่ะ
การประชาสัมพันธ์นะคะในส่วนที่เป็นเรามีโบรชัวร์ซึ่งอันนี้ก็คงน่าจะเหมือนกับโรงแรมทั่วๆไปที่ทำการตลาดนะคะ
ค่ะ
เรามีการออกส่งพนักงานการตลาดเนี่ยออกไปทำการตลาดต่างประเทศนะคะ
ค่ะ
เราเพิ่งไป ของททท.ที่จัดซึ่งอยู่ประเทศสิงคโปร์ที่ผ่านมา
ค่ะอืม ค่ะ
นะคะฝ่ายการตลาดก็เพิ่งกลับมานี่เอง
ไปโรดโชว์ถึงสิงคโปร์เลย
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ก่อนหน้านี้เราก็ไปดูไบด้วยนะคะก็พยายามที่จะเปิดตลาดแสดงความเป็นฮาลาล
อืม ค่ะ
ให้ลูกค้ามุสลิมได้รู้จักเราค่ะ
ค่ะ ก็เรียกได้ว่าเป็นการขยายตลาดกลุ่มนักท่องเที่ยวด้วยนะคะแล้วก็ลูกค้าของเราให้ครอบคลุมมากขึ้น
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะลูกค้าส่วนใหญ่ที่เขามาเนี่ยเขาประทับใจในอะไรของโรงแรมคะจุดที่เขาทำให้เขากลับมาพักอีก
ถ้าพูดถึง อย่างที่เรียนในส่วนที่เป็นของลูกค้ามุสลิมนะคะก็ถือว่าอันนี้ความประทับใจนี่ถือว่าความมั่นใจในความเป็นโรงแรมของมุสลิมด้วยกันนะคะอันนี้เต็มร้อยนะคะส่วนในขณะเดียวกันความประทับใจในส่วนที่เป็นลูกค้าต่างชาติเนี่ยก็อย่างที่เรียนให้ทราบว่าในย่าน
ค่ะ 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 ค่ะ
รัตนโกสินทร์เนี่ยถือว่าเราเป็นนูโวซิตี้แทบจะเป็นโรงแรมเดียวที่เป็นใช้มาตรฐานระดับ4ดาวนะคะ
ค่ะ อืม
ซึ่งก็ต้องถือว่าเป็นจุดเด่นแล้วก็เป็นจุดขายของเรา
ค่ะ
ที่สำคัญนะคะค่ะ
ค่ะความยากของธุรกิจโรงแรมอยู่ที่ตรงไหนคะ
การทำโรงแรมนี่ก็อาจจะเหมือนกับธุรกิจด้านอื่นที่ขายบริการ
ค่ะ
นะคะ ความใส่ใจในการบริการอย่างที่บอกอันนี้คือสิ่งที่
อืม
ลูกค้าเขาเสียเงินมาแล้วเนี่ยเขาต้องการมา
ค่ะ ค่ะ
ซื้อความสะดวกสบายนะคะ ที่เป็นนักท่องเที่ยวเนี่ยเขาก็คือ นี่เป็นการพักผ่อน
ค่ะ
นะคะเขาก็คือคาดหวังจากสิ่งที่ความเป็นกันเองความ สะดวกสบายในการใช้
ค่ะ
มาตรฐานความเป็นโรงแรมนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราต้องใส่ใจในการบริการนะคะซึ่งก็เชื่อว่าโรงแรมทั่วๆไปก็คงจะยึดหลักเดียวกันอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เรียกได้ว่าลูกค้าที่เข้ามาพักโรงแรมเนี่ยแน่นอนเลยเขาก็ต้องการบรรยากาศที่เป็นกันเองแล้วก็ประทับใจเหมือนกับอยู่บ้านในขณะเดียวกันก็อยากได้สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆที่จะมาคอยช่วยเหลือเขา
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะคะซึ่งทางโรงแรมเนี่ยก็มีให้ครบเลย
ค่ะ
นะคะค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็รวมถึงเรื่องอาหารด้วยที่เราใช้ผลิตภัณฑ์ของ IBF
แน่นอนค่ะ
ค่ะ อยากทราบว่าทำไมถึงเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ IBF คะ
ค่ะก็ เรามั่นใจในความฮาลาลนะคะของ
ค่ะ
IBF อันนี้ก็ต้องถือว่าเป็นความโชคดีที่มีโอกาสได้สัมผัสนะคะแล้วก็ถือว่าผลิตภัณฑ์
ค่ะ
IBF ก็ถือว่ามีชื่อเสียงเป็นที่ยอมรับทั่วๆไปนะคะ
ค่ะ
ในการทำโรงแรมเราก็บริการอาหารเช้าซึ่งอาหารเช้านี่ก็ต้องถือว่า
ค่ะ
ต้องขอบคุณที่ IBF ที่มี ผลิตภัณฑ์ซอสเซจที่เป็นไส้กรอกนะคะก็ถือว่าเราจะได้รับคำชมถึงความอร่อยของรสชาติตัวดิฉันเองก็ทานอาหารเช้า
ค่ะ
เกือบทุกมื้อจะต้องทานไส้กรอก
ค่ะ
IBF อยู่นะคะค่ะ
ค่ะผลิตภัณฑ์ที่ทางโรงแรมเลือกใช้มีอะไรบ้างคะ
ก็ส่วนใหญ่จะเน้นไปทางด้านของไส้กรอกซอสเซจต่างๆนะคะเพราะว่า
ค่ะ
อันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ เรามั่นใจในรสชาติของอาหารและก็ความสดนะคะของผลิตภัณฑ์
ค่ะ
IBF นะคะ
ค่ะ
ส่วน พวกเครื่องแกงสิ่ง เครื่องปรุงอื่นๆอันนี้ต้องขอประทานโทษว่าเราเนื่องจากเป็นโรงแรมเราต้องใช้คว
เครื่องปรุงรส ค่ะ ค่ะ
ามสดความใหม่ก็เลยต้องเป็นสิ่งที่ลูก แม่ครัว
ค่ะ
ทำ
ก็จะเป็นการปรุงอาหารในอีกลักษณะหนึ่งไป
ขึ้นมาเอง ค่ะ
นะคะแล้วในอนาคตมีแผนที่จะไปใช้ผลิตภัณฑ์อื่นๆเพิ่มเติมนอกจากไส้กรอกไหมคะ
ค่ะ ก็แน่นอนค่ะถ้าเกิด IBF มีอะไรนำเสนอนะคะก็ต้องถือว่า
ค่ะ
เชื่อมั่นใน รสชาติและก็ใน
ค่ะ
มาตรฐานของ IBF ยินดีให้ความสนับสนุนทุกอย่างค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
พูดถึงผลิตภัณฑ์ IBF แล้วก็วันนี้ก็ต้องขอรบกวนให้ทางโรงแรมเนี่ยช่วยทำให้เราดูหน่อยนะคะว่าเมนูที่เราจะนำมาเสนอในวันนี้เนี่ยมีหน้าตาน่ารับประทานอย่างไรบ้างนะคะโดยนำผลิตภัณฑ์
ค่ะ
IBF ไปเป็นวัตถุดิบหลัก
ค่ะ
นะคะค่ะแล้วก็วันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณทางคุณพี่พนิดามากๆเลยนะคะที่ให้เกียรติกับทางรายการของเราเรามีผลิตภัณฑ์จาก IBF มาไว้เป็นที่ระลึกด้วยนะคะ
ค่ะญะซากัลลอฮ์ค่ะ
นี่ค่ะ
ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ